New Media สงครามการต่อสู้ยุคใหม่จะกลับกลายเป็น New Media New Media คืออะไรคือสื่อใหม่ เขาใช้อะไร เขาใช้สื่อใหม่เปลี่ยนแปลงทางความคิดด้วยการปลูกฝังทางความคิด ครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมอุดมการณ์จากนั้น จัดการชุมนุมโดยสงบก่อการจลาจลก่อการร้ายและ สงครามกลางเมืองเป้าหมายเพื่ออะไร เพื่อแบ่งปันอำนาจ เป็นหลักก่อการร้ายสากลเลยนะที่เขาทำกัน นั่นหมายความว่ายังไงนะ เขาก็ทำ IO แต่โดนถูกจับตามตามพรบคอมพิวเตอร์นะฝ่ายต่อต้านเนี่ย นะ กลุ่มองค์กรที่ไปร้องศาลโอ้ไล่ไปไล่มาไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มที่เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของการสั่งลบ Facebook ของกองทัพนะฮะซึ่งเป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบัญชี ปรากฏว่าจากรายงานข่าวของ กรุงเทพธุรกิจบอกว่าโยงรัฐบาลกองทัพ นะเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันฮะแล้วเดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันที่มาที่ไป ปรากฏการณ์อะไรวิเคราะห์อย่างไรแล้วสังเคราะห์คือความจริงความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ Facebook นะฮะ ก็ลบหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบัญชี IO โยงกองทัพนะฮะของรัฐบาลนะฮะแล้วก็กองทัพไทยนะครับ Facebook Incorporated นะครับบริษัทโซเชียลมีเดียนะครับว่าได้ทำการลบนะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบัญชี IO หรือปฏิบัติการข่าวสาร นะครับ Information Operation IO ของกองทัพไทยนับเป็นครั้งแรกที่ Facebook ลบบัญชีเกี่ยวข้องกับรัฐบาลของไทย นะครับเมื่อดูรายละเอียดพบว่า Facebook ได้ลบไปทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดบัญชีนะครับเจ็ดสิบสองเพจและสิบแปดกลุ่มออกจาก Facebook แล้วก็ลบสิบแปดบัญชีบน Instagram ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายปฏิบัติการ IO ของกองทัพ โดย Facebook มีเป้าหมายต้องการขจัดนะครับพฤติกรรมหลอกลวงที่ทำกันเป็นกลุ่มหรือแนว หรือร่วมมือกับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับบริษัทระบุว่าบัญชีเหล่านี้เชื่อมโยงกับกองทัพไทย และเล็งเป้าหมาย ผู้ชมหรือผู้รับข่าวสารอยู่ใน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งและมีความรุนแรงและเกิดความไม่สงบการก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดนมาเป็นระยะเวลายาวนานหลายทศวรรษ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าได้ติดต่อเพื่อสอบถามเรื่องนี้แต่โฆษกของกองทัพบกได้ปฏิเสธ ที่จะได้ให้ความเห็นกับนโยบายของทางเจ้าหน้าที่ไม่สามารถให้ข้อมูลข่าวสารนอกเหนือจาก การแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ นะครับขณะที่ฝ่ายนโยบายฝ่ายความมั่นคงทางไซเบอร์ของ Facebook เปิดเผยกับสำนักงานรอยเตอร์ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ Facebook ลบบัญชีที่เกี่ยวข้องกับกองทัพไทยและความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับการใช้ปฏิบัติการ IO นี้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกรมนนะครับเราพบว่าบัญชีกลุ่มเหล่านี้มีความเชื่อมโยงและเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ IO นะครับเครือข่ายดังกล่าวนะครับส่วนใหญ่เริ่มใช้ในงาน Facebook ตั้งแต่ปี สองพันหกสิบสาม นะครับมีการใช้บัญชีปลอมบัญชีชื่อจริงชื่อตัวเองจัดการหน้าเพจทั้งที่เป็นเพจส่วนบุคคลและก็เพจกลุ่มซึ่งมีทั้งการแสดงตัวตนอย่างชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับกองทัพที่ไม่ได้เปิดเผยบางบัญชีปลอมนะฮะ เปิดใช้ในนามบุคคลไม่ใช่ตัวจริงๆระบุว่าเป็นบุคคลจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นอกจากเครือข่ายดังกล่าวยังใช้เงินในการโฆษณาบน Facebook และ Instagram ไปแล้วจำนวน สามร้อยห้าสิบดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท นะครับบางเพจในเครือข่ายมีผู้ติดตามราวประมาณ เจ็ดแสน คนนะครับและบางเพจเป็นกลุ่มที่มีผู้ใช้ Facebook นะครับรายอื่นๆเข้ามาอยู่ในกลุ่มจำนวน หนึ่งแสน รายนะครับก่อนหน้านี้ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมีเดียโซเชียลมีเดียยอดนิยมคือ Twitter ได้เคยปิด เก้าร้อยยี่สิบหก บัญชีที่เกี่ยวกับปฏิบัติการ IO ของกองทัพไทยมาแล้วซึ่งในครั้งนั้นนะครับกองทัพได้ ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับบัญชีเหล่านี้นะครับนอกจากนี้ไทย นะฮะนอกจากไทยและ Facebook ยังได้ปิดบัญชีของสี่เครือข่ายของรัฐบาลของอิหร่านรัสเซีย โมร็อกโกนะครับโดยระบุว่าในระยะไม่กี่ปีที่ผ่านมาบริษัทได้ถอดเครือข่ายนะครับที่มีพฤติกรรมหลอกลวงที่ออกจากระบบของ Facebook ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเครือข่ายทั่วโลกนะครับนั่นก็เป็นข่าวที่ เกิดขึ้นนอกจากนี้ฮะนอกจากจะมีเหตุการณ์นี้แล้วนะครับปรากฏว่า มีการไป ฟ้อง ฟ้องศาลปกครองจอห์นวินยูกับไอรอร้องศาลปกครองสั่งนะครับกองทัพหยุดทำการ IO นะครับ ปรากฏว่า วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับที่ศาลปกครองกลางถนนแจ้งวัฒนะ นายยิ่งชีพอัจฉยานนท์ผู้จัดโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อ กฎหมายประชาชนหรือ ไอ ลอ นะครับนาย วินยูวง สุรวัฒน์ พิธีกรรายการนะครับส่วน นางสาวสัทธินีนะครับนักเขียนไม่ได้มาด้วยพร้อมทนายความได้เดินทางไปยังยื่นฟ้องกับกองทัพบก นะครับผู้บัญชาการกองทัพบก ฟ้องกองทัพบกผู้บัญชาการกองทัพบกเพื่อขอให้ศาลปกครองสั่งยุติปฏิบัติการ ข้อมูลข่าวสาร ไอ โอ ที่ไม่ถูกต้อง นะครับนายยิ่งชีพ เปิดเผยว่าเนื่องจากที่ผ่านมามีความขัดแย้งทางการเมืองมีหลักฐานแสดงออกมาจำนวนมากทั้งการเมืองห่วงการอภิปรายไว้วางใจจากการสืบสวนของทาง Twitter นะครับรวมถึงหลักฐาน ล่าสุดที่มาจาก Facebook ยืนยันว่ากองทัพมีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารกลุ่มเป้าหมายต่อผู้เห็นต่างโดยตนพร้อมนายจอห์นวินยูจาก สามสาขาอาชีพมีมุมมองว่าปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของกองทัพนั้นไม่ถูกต้อง นะครับไม่มีกฎหมายรองรับจากที่กองทัพไม่ได้มีการนำเครื่องมือมาทำการโจมตีประชาชนผู้เห็นต่าง นะครับโดยในวันนี้พวกตนได้มีการยื่นคำร้องฟ้อง กองทัพต่อศาลปกครองเพื่อขอให้หยุดนะกระทำกิจกรรมเหล่านี้ทันทีซึ่งตนไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายใดๆส่วนการดำเนินการคดีอาญาจำเป็นต้องพิสูจน์ว่าใครเป็นผู้ปฏิบัติการโดย หากฟ้องคดีทางอาญาตนมองว่ามีผลกระทบต่อ เจ้าที่ทหารที่ปฏิบัติการจึงไม่อยากดำเนินการ และในวันนี้จะมีการยื่นข้อมูลเพิ่มเติมต่อ Facebook นอกเหนือจากปฏิบัติการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กระทั่ง Facebook ยังสั่งปิดบัญชีผู้ใช้ล่าสุดรวมไปถึงยื่นหนังสือ ต่อผู้รายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติรอง ยู เอ็น แสดงความคิดเห็นนะครับด้านนายสัญญาทนายความก็พูดเพิ่มเติมว่าการดำเนินการ ในวันนี้เป็นการต่อยอดจากอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยยื่นคำร้องต่อศาลปกครองเชื่อว่าศาลจะมี อำนาจในการ เรียกนะครับ กองทัพมาชี้แจงในประเด็นดังกล่าวซึ่งไม่สามารถกระทำได้เนื่องจากไม่ใช่ภาวะสงครามนะครับนอกจากนั้นทั้งหมดได้ยื่นคำร้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลปกครองมีคำสั่งให้กองทัพหยุดปฏิบัติข้อมูลข่าวสารทั้งหมด ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับเราก็คงเห็นล่ะนะฮะชัดเจนนะนะ Facebook ก็สั่งปิด Twitter ก็สั่งปิดของกองทัพโดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับที่สำคัญ ไอ ลอ นะฮะก็มีการฟ้องศาลนะพาจอห์นวินยูมาด้วย <coughs> นะมาฟ้องศาลด้วย นะครับให้มีการเอาผิดใครนะให้มีการสั่งให้กองทัพระงับ นะฮะการ IO ทั้งหมดโดยจะใช้คำสั่งศาล <coughs> สิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้น ทุกคนงงว่าตกลงกองทัพมันเกิดอะไรขึ้นทำไม Facebook มันปิดในช่วงระหว่างนี้และที่สำคัญมีการเคลื่อนไหวช่วงระหว่างนี้นะครับในประเทศไทยรัฐบาลโดยเฉพาะทหารเนี่ยนะเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าไปใส่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเท็จหรือเปล่าประชาชนตั้งคำถามเรื่องนี้อย่างมากหลังจากที่เห็นปรากฏการณ์ดังกล่าว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมจะอธิบายให้หุ้นส่วนทราบ นะครับว่าเหตุการณ์นี้ในเชิงสถิติมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นระหว่างที่ Facebook Twitter ทำการปิด นะครับ Facebook และ Twitter ของกองทัพพม่าเพราะอะไรกำลังเกิดความรุนแรง นะครับ ในพม่าองค์การสหประชาชาติ นะครับสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็สหภาพยุโรปประณามการก่อการวุ่นวาย นะครับการปราบการจลาจลของทหารพม่าแล้วก็ปิด ปฏิบัติการ IO ในพม่า ปรากฏว่าปิดตรงนั้นปุ๊บก็มาเกิดเหตุการณ์ปิดในประเทศไทยเกิดขึ้น คำถามที่น่าสนใจคือ ไกลไปรายงานให้กับ Facebook แล้วทำการปิด เป็นกลุ่มคนกลุ่มเดิม นะรายงานเขามีทีม IO ของเขา ที่ทำให้คนเชื่อโดยใช้ New Media เป็นเครื่องมือ คุณส่วนจำได้ไหมผมเคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ว่า New Media สงครามการต่อสู้ยุคใหม่จะกลับกลายเป็น New Media New Media คืออะไรคือสื่อใหม่ เขาใช้อะไร เขาใช้สื่อใหม่เปลี่ยนแปลงทางความคิดด้วยการปลูกฝังทางความคิด ครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมอุดมการณ์จากนั้น จัดการชุมนุมโดยสงบก่อการจลาจลก่อการร้ายและ สงครามกลางเมืองเป้าหมายเพื่ออะไร เพื่อแบ่งปันอำนาจ เป็นหลักก่อการร้ายสากลเลยนะที่เขาทำกัน นั่นหมายความว่ายังไงนะ เขาก็ทำ IO แต่โดนถูกจับตามตามพรบคอมพิวเตอร์นะฝ่ายต่อต้านเนี่ย นะ กลุ่มองค์กรที่ไปร้องศาลโอ้ไล่ไปไล่มาไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มที่เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับจอห์นวินยูก็เป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกัน นะครับเมื่อก่อนอยู่ฝั่งเสื้อเหลืองต่อมาในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไปทำรายการออกทาง Voice ที วี นะครับก็ได้รับทุนของปตท.ผมเคยไปดูท้ายเครดิตโอ้เดี๋ยวนี้จอห์นวินยูก็ได้เงิน ของปตท.นะครับแล้วตอนหลังนะฮะพอยึดอำนาจเสร็จเงินส่วนนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็สุดท้ายก็เคยทำงานให้กับโอ๊กมาก่อน นะคราวนี้ก็ไปร่วมกันไปฟ้องศาลขอใช้อำนาจศาลโหมกระพือในช่วงเวลาที่ Facebook ปิดพอดีวันเดียวกันเป๊ะมันบังเอิญขนาดเลย นะครับ จำได้ไหมฮะหุ้นส่วนผมเคยเรียนไว้การก่อเหตุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเกี่ยวข้องกับกรุงเทพนครการก่อเหตุจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันทุกครั้งและผมบอกเวลาไว้ชัดเจน ก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจและการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะหนักขึ้นกว่าเดิมจะเบาอยู่พักหนึ่งและจะหนักขึ้นหลังจากที่ตัวละครตัวสุดท้ายโผล่ขึ้นมา วันนี้ หลักที่เขาทำอยู่คือหลักการต่อต้านข่าวกรองนะคือพอตัวเองโพสต์อะไรผิดขึ้นมานำเรื่องผิดขึ้นมาก็ถูกแจ้งความคดีเขาก็ใช้วิธีการโจมตีคือให้คนไปลุมรายงาน เขาจะทำกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งแต่ว่าให้ไปรายงานเพจนี่ก็รายรายงานรายงานไปยัง Facebook Facebook ก็ปิดนะเขาก็แจ้งนักข่าวให้นักข่าวไปทำข่าวทำข่าวเสร็จก็ไปฟ้องศาลนะครับหลักเหล่านี้ มันทำให้กองทัพเป็นเนกาทีฟ และพยายามให้กองทัพไทยนะฮะกองทัพภาคที่สี่นะไปผูกพันกับอะไรไปผูกพันกับเหตุการณ์ในพม่าแล้วเขาก็อ้างเรื่องของอะไรการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะซึ่งพรรคไหนเป็นคนทำก็พรรคสีส้ม เห็นไหมฮะทุกอย่างก็ผูกกันเป็นก้อนเดียวกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเป้าหมายโจมตีประหารโดยใช้วาทกรรมว่าเผด็จการ นะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วนะครับหุ้นส่วนจำได้ไหมวาทกรรมเผด็จการต่อต้านเผด็จจะเป็นวาทกรรมที่หยิบยกจะถูกหยิบยกนำมาใช้และต่อต้านพลเอกประยุทธ์ และก็ทหารและกองทัพไทยวันนี้ถูกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้แปลกใจไหมที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นผมไม่แปลกใจหรอกไม่แปลกใจ นะครับ Facebook ได้รับรายงานจากไหนก็เขามีทีม IO ของเขานะในการทำงานทีม IO ของเขาจนชนะทำให้คนไปลงคะแนนเลือกตั้งจนเขาสามารถที่จะมาได้ ในสหรัฐอเมริกานะฮะเขามีทีมแบบนี้เขาเรียกว่ากองบัญชาการสงครามไซเบอร์ ในประเทศไทยไม่มี ประเทศไทยไม่มีองค์กรนี้ นะครับ ในจีนเขาทำไงในจีนเขาห้าม Facebook เข้าไปในประเทศเลย สหรัฐอเมริกานะครับก็มีกระบวนการในการตรวจสอบของเขาอ้างสิทธิเสรีภาพเหมือนกันแต่เขาก็มีการต่อต้านข่าวกรอง <coughs> Facebook ทำโดยสหรัฐอเมริกา องค์กรเอกชนที่ไปฟ้องศาลก็รับทุนจากสภาคองเกรสเป็นของใครจอนใจอึ้งภากร เห็นไหมเห็นชัดทุกอย่างมันวนมาที่เดิมโดยอ้าง democracy หรือประชาธิปไตยทัดเทียมเสมอภาคปราดรภาพ นะเสรีนิยม เขาก็อ้างแบบนี้ ในการต่อสู้ทางการเมือง นะครับโดยใช้หลักที่เขาทำเขาเรียกว่า social sanction หรือการต่อต้านทางสังคมนะทางการทหารเรียกว่าการต่อต้านข่าวกรองนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นยังไงล่ะนะกองทัพก็ต้องปรับตัว ที่ผมเรียนมาตลอดนะกองทัพอย่าไปสู้แบบปกปิด สงครามตอนนี้มันไม่ใช่เป็นสงครามเหมือนเดิมนะที่มาจับอาวุธไล่ยิง มันเป็นสงครามทางความคิด นะครับ New Media หรือสื่อใหม่จะเข้ามามีอิทธิพลมันไม่จำเป็นจะเป็น Facebook Twitter ตลอดไป รัฐบาลไทยสามารถทำได้ ทำได้อะไรจะระงับ Facebook ระงับ Twitter เหมือนอะไรเหมือนจีนจีนระงับหมดเลยเขามีแพลตฟอร์มของเขาต่างหากขึ้นมาเลย นะครับแต่ประเทศไทยไม่ได้ใช้ยาแรงขนาดนั้นแต่พอใช้ยาใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองขึ้นมาสิ่งที่ตามมาคืออะไรก็โดนรายงานและโดนปิดแล้วก็บอกว่าไอ้เนี่ย ตกลงเนี่ยคนถูกกลายเป็นโจรคนผิดกลายเป็นถูก นี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองที่เขาทำกัน สิ่งเหล่านี้ เขาเรียกว่า social sanction หรือสิ่งที่ประชาชนต้องเห็นทางสังคม ก็เป็นกลยุทธ์การต่อสู้ทางการเมืองก็อธิบายให้หุ้นส่วนได้ทราบมีวิธีการแก้ไขไหมมียากไหมไม่ยากหรอก นะฮะถ้าเขาเข้าใจกองทัพต้องจัดองค์กรอย่างเป็นรูปแบบเป็นระบบเลยนะ นะเหมือนสหรัฐอเมริกามีกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์กองบัญชาการทหารไซเบอร์ กองบัญชาการอวกาศขึ้นมานะ สงครามอวกาศเขามีเลยชัดๆตรงๆเลย นะแต่ประเทศไทยไม่มีประเทศไทยกำลังจะอบรมกอรมนมาเพื่อที่จะมาทำ คือแค่ปรับให้ยุทธวิธีทำเฉยๆแต่ ไม่ทำเป็นหน่วยหลัก หน่วยหลักแล้วเป็นเป็นหน่วยกองบัญชาการสงครามไซเบอร์เลยนะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยกรมนเป็นอะไรเป็นหน่วยที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์เขาก็ใช้มาต่อต้านคอมมิวนิสต์เนี่ย นะฮะ พวกนี้ก็มาขวาง เพราะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นอะไรเราก็เริ่มได้ยินว่าพวกเขาเนี่ยเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นคอมมิวนิสต์ นะฮะอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแต่สุดท้ายเป็นคอมมิวนิสต์ต้องมาชอบคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ดีอย่างนั้นอย่างนี้คอมมิวนิสต์ดีกว่านะสุดท้ายก็ล้มเจ้าทหารมีหน้าที่อะไรปกป้องสถาบันปกป้องประเทศของตัวเองไอ้พวกนี้ก็ทำลายทำลาย นะ สิ่งนี้คือกลยุทธ์ทางการเมืองนะฮะก็เรียนให้หุ้นส่วนทราบก็เกิดขึ้นในหลายประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเขาฉวยโอกาสตอนพม่ากำลังโดนเขาก็เล่นบ้างนะซึ่งเป็นหลักปกติ แล้วก็มันเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองในช่วงให้เข้าสู่แตกหักในช่วงเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม ตามหลักยุทธศาสตร์การทางการเมืองตามหลักสถิติ นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ